มันก็ต้องวิ่งมาแต่ละก้าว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 มันก็มาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงดอยอินทนนท์ความรู้สึกของเราเป็นยังไง เห็นป่าไม้จริงไหม เห็นภูเขาจริงไหม ได้สัมผัสน้ำตกจริงไหม และเป็นยังไง เหมือนกับเราอ่านหนังสือไหม นั่นคือเรามาไม่ถึง การทำสมาธิก็เหมือนกัน การสะสมพลังจิตเอ๊ะเราทำไมไม่เกิดความสงบเอ๊ะทำไมไม่เกิดขนลุกเอ๊ะทำไมไม่เกิดปีติมันจะปีติไม่ได้ เพราะสะสมพลังจิตไม่เพียงพอ เหมือนกับเราอยู่ที่วัดธรรมมงคลอ่านหนังสือดอยอินทนนท์เป็นอย่างนี้ดอยอินทนนท์เป็นอย่างนั้น เราฟังเราเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ ยังไง เพราะเราคิดเอาเดาเอาเลยไม่เข้าใจไม่ได้สัมผัสของจริงแต่มาที่นี่ ป่าไม้เป็นยังไง เราเห็นป่าโอ้เป็นอย่างนี้เองป่าไม้โอ้โขดหินเป็นอย่างนี้เอง นี่เราเหยียบ ดอยอินทนนท์มาเนี่ยไม่ใช่เราอยู่ที่วัดธรรมมงคลหรือว่าอยู่ที่สาขาต่างๆเรามาสัมผัสของจริงเมื่อสัมผัสของจริง เราก็จะมีความรู้สึกอ๋อนี่คือดอยอินทนนท์ โอ้นี่คือต้นไม้ โอ้ยังมีต้นใหญ่ต้นเล็กโอ้ยังมีน้ำตกอีกด้วยเย็นด้วย นี่คือสัมผัสจริงๆลักษณะนี้เปรียบเหมือนกันทำการทำสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อจึงบอกว่าให้พุทโธไว้ พุทโธอย่างเดียว พุทโธพุทโธพุทโธคือสะสม เมื่อสะสมมากเข้ามากเข้า มันก็จะเกิดปีตินั่นหมายความว่ามาถึงระดับหนึ่ง อย่างเช่นเรามาที่นี่เรามาถึงตอน มาถึง วัดเทพเกติยาจารย์ท่านอะไรโอ้มาถึงแล้ว โอ้เป็นอย่างนี้เองวัดเทพเกติยาจารย์ เรารู้สึกว่าได้มาถึงดอยอินทนนท์แล้ว แต่นั่นเป็นเพียงเชิงเขา พอขึ้นขึ้นมาอีก หลายท่านเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกอ้ายอ้าย แล้วอยู่ที่วัดธรรมมงคลมันอ้อยอ้อยอย่างนี้ไหมล่ะ อยู่ที่สาขาอ้อยอ้อยไหมล่ะ ไม่เป็น เพราะนั่น เราอ่านหนังสือเขาเดินธุดงค์เดินยังไงก็รู้ แต่ว่าเราไม่ได้เดิน เมื่อมาเดินจริงๆโอ้หลายท่านเหงื่อไหลไคลย้อย หลายท่านรู้สึกว่าโอ้ ถึงแล้วดอยอินทนนท์เป็นอย่างนี้เอง นี่คือ เพียงคืนแรกเท่านั้นเอง คืนแรกยังล่อแร่อย่างนี้คืนที่สองจะขนาดไหนเนี่ย คืนที่สามนี่ไม่หามลมมาเหรอ แต่อย่างไรก็ตามหลวงพ่อ ไม่ให้ถึงขั้นนั้นหรอก อยากจะให้เข้าใจว่า หลักสูตรของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย เป็นหลักสูตรที่เขียนขึ้นจากที่นี่ จากที่ดอยอินทนนท์นี่ และท่านก็มาสำรวจสถานที่ทุกแห่งที่ดอยอินทนนท์เนี่ย เมื่อสำรวจแล้ว ท่านเห็นคุณ ดอยอินทนนท์นี้มีประโยชน์ ควรจะนำนักศึกษามาฝึกภาคสนาม ให้รู้ว่าดอยอินทนนท์เป็นอย่างไร มันให้ประโยชน์อย่างไร ท่านทั้งหลายได้มาสัมผัสแล้ว เมื่อสัมผัสมันก็เป็นเพียงติ๊ดเดียวเท่านั้นเอง กายวิเวกของท่านนั้นหมายความว่า ไม่ต้องมีเครื่องสำอางมากมาย ท่านใช้เสื้อผ้าอะไรก็สบายสบายง่ายๆ ท่านนอนอย่างไรนอนในเต็นท์ นอนยังไงสบายไหมก็พอได้ที่เป็นยังไงมันก็เป็น sharp curve สูงต่ำอ่ะมันไม่เรียบ นั่นบ่งบอกว่านี่คือภูเขา ภูเขาคือสถานที่ไม่มีใครมาจัดสรรให้ เมื่อไม่มีใครจัดสรรมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เราจะให้ภูเขาปรับเข้าหาเราหรือเปล่า ปรับได้ไหม ไม่ได้เราต้องปรับเข้าหาภูเขา ปรับใจของเราให้รู้ให้เข้าใจว่านี่คือภูเขา เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะเข้าใจว่าอ๋อ เราต้องปรับกายของเราให้เข้ากับสถานที่แห่งนี้แล้วก็ปรับจิตของเรา อ๋อ นี่คือเต็นท์นอนเราเลยเนี่ย ให้ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจ บ่นไม่ได้ บ่นไปว่าสอบตก แปลว่าแพ้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องทำความเข้าใจเราต้องปรับใจของเราเนี่ยให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้ อย่างนี้ถือว่าเรา เข้าสู่การสอบ เมื่อจิตกังวล ก็ต้องเข้าใจว่านี่คือดอยอินทนนท์กังวลไปทำไมอ่ะ กังวลเราได้หรือได้ที่นอนดีหรือ ได้หมอนดีหรือ กำลังกังวลผิดเนี่ยบอกตัวเองนี่คือดอยอินทนนท์ ถ้าบอกอย่างนี้ใจมันก็ยอมรับ เมื่อใจไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านมันก็จะสงบ เมื่อสงบแล้ว อุปธิวิเวกก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจึงให้ มาสำรวจสถานที่หรือว่ามาปฏิบัติภาคสนามให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พระอาจารย์หลวงพ่อต้องการให้นักศึกษาได้เข้าใจเพียงเขาอ๋อ กายวิเวกเป็นเท่านี้เอง จิตวิเวกเป็นอย่างนี้เองอุปธิวิเวกเป็นอย่างนี้เองคือ ให้ห่างจากเฟอร์นิเจอร์ซะบ้าง เฟอร์นิเจอร์หมายถึงความสะดวกสบายที่อยู่บ้าน มานั่งมานอนบนโขดหิน เราจะมีความรู้สึกอย่างไรเราจะคิดปรุงแต่งยังไง เราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่คือดอยอินทนนท์ เมื่อเราเข้าใจเราปรับใจของเราเนี่ยให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อม อย่าให้สภาพสิ่งแวดล้อมมาปรับเข้าหาเราอันนั้นทุกข์ทั้งคืน ท่านนอนแล้วท่านก็จะไหล ลงมา มากองอยู่ที่ ทางเท้าอ่ะ อันนั้นหาไม่ได้แล้วที่กรุงเทพนะ ดอยอินทนนท์จัดให้ นอนหลับนี่มันจะไหล ลงอ้าวมาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ย นี่ท่านก็จะรู้ละ มีแต่คนพูด ทีนี้มันไหลเองเป็นยังไง นี่คือดอยอินทนนท์ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิที่จิตยังไม่สงบก็คือการสะสมพลังจิตยังไม่เพียงพอให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อไม่เพียงพอต้อง บริกรรมให้มากๆพุทโธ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  แล้ว กายวิเวกเกิดขึ้นเหลือจิต ยังคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านคิดออกนอก อันนั้นยิ่งคิดยิ่งปรุงยิ่งปรุงแต่งยิ่งฟุ้งซ่านจะไม่เกิดความสงบ เพราะฉะนั้นอย่าให้จิตปรุงแต่ง ถ้าจิตไม่ปรุงแต่งมากอยู่ที่พุทโธมันจะเกิดจิตตวิเวก คือจิตสงบ ไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่าน เสร็จแล้วมันจะเกิดอุปธิวิเวกขึ้นมา เพราะฉะนั้นนักศึกษาทั้งหลาย ท่านมาแล้ว ต้องปรับกายปรับใจของเราให้เข้ากับดอยอินทนนท์ ในขณะเดิน มีใครหกล้มบ้างเนาะวันนี้ มีไหม มีไหมมี โอ้แสดงว่า มีสติทุกอย่างก้าว เมื่อมีสติทุกย่างก้าวนั่นคือการสะสมพลังจิต เมื่อมีสติสมาธิเกิดขึ้น เมื่อมีสมาธิ ความสงบเกิดขึ้นพลังจิตก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้ปฏิบัติเหมือนที่มา วันแรกเพราะวันที่สองนี่จะเดินไกลหน่อย อยากให้ท่านนั้นได้สะสมพลังจิตอย่างมากพุทโธพุทโธเดินไปพุทโธพุทโธพุทโธไป เมื่อพุทโธมากเข้ามากเข้านั่นคือการสะสมพลังจิต การสะสมพลังจิต ก็ค่อยๆเป็นไปพุทโธพุทโธพุทโธถ้าพุทโธยังไม่เพียงพอมันจะไม่เกิดปิติจะไม่เกิดความเอิบอิ่มจะไม่เกิดความ สงบสุขอย่างลึกซึ้ง มันสงบไม่ได้เพราะว่า การสะสมนั้นมันยังไม่เพียงพอเหมือนเรามาจากกรุงเทพจะมาเชียงใหม่เนี่ยมาถึงแค่ นครสวรรค์หรือว่ายังไม่ถึงอ่ะ พอมาถึงดอยอินทนนท์มันรู้สึกยังไงต่างกันจากที่มาถึงนครสวรรค์ไหม พอมาถึงเชียงใหม่แล้วเป็นยังไงท่านทั้งหลาย ความรู้สึกมันต่างกันไหม นั่นหมายความว่ามาถึงแล้วเช่นเดียวกับการทำสมาธิ เมื่อเราจิตของเราเนี่ยเมื่อจิตของเราเนี่ยมันสะสมพุทโธคือมันกำลังเดินทางอยู่มันกำลังสะสมอยู่